ก็เลยนำวิชาความรู้ที่พอจะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นำมา สอนออนไลน์ หลังจากนั้นกับผมก็ได้ตั้ง เป็นช่องยูทูบเบอร์ขึ้นมานะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เปิดช่องขึ้นมาชื่อช่องว่าช่อง krunan Channel หนังสือเล่มนี้มีประมาณ 100 หน้านะครับนะ ในส่วนที่เป็น Student Book เพราะฉะนั้นก็อีก 10 คลิปนะครับ หรือว่า 10 หน้าก็จะจบเล่มนี้แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะลองดูนะครับ ว่าจะทำหนังสือของชั้นปไหนชื่ออะไรนะครับ ก็ต้องขออนุญาตจากสำนักพิมพ์เขาก่อนนะครับ ถ้าสำนักพิมพ์ไหนอนุมัติมาก็จะทำเล่มนั้น Listen, read and learn นะครับ Listen and repeat นะครับ นี่คือคำแปล แปลมาเป็นร้อยรอบแล้วนะครับคำสั่งเหล่านี้ก็เขียนคำแปลให้แล้วนะครับนะ ก็มาฟังคลิปเสียงกันอีก
CD Script 70 for Student's Book. Activity 4. Listen, read, and learn. A. Listen and repeat.
Today is a vacation. Where are you going? I'm going to the sea. What will you do? I will go fishing. I will play on the beach.
โอเคนะเขาพูดเร็วเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูมาแปลให้ฟังนะครับ Where are you going? เดี๋ยวตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ Today is a holiday วันนี้นะครับ Today แปลวันนี้ is นะครับแปลว่าเป็น a holiday เป็นวันหยุด Where are you going? Where are you going ในที่นี้นะครับ จะแปลว่าคุณกำลังไปไหนก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้เป็นการถามในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ยังไม่เกิดยังไม่ได้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูเลยให้แปลว่าจะนะครับ เพราะ verb to be บวก going to นะครับนะตามที่คุณครูเคยสอนมาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แปลว่าจะ What are you going Where are you going โทษทีครับ แปลว่าคุณจะไปไหนนะครับ ถ้าเขากำลังไปอยู่นะครับกำลังขนสัมภาระ อันนั้นเราแปลว่าคุณกำลังจะไปไหนได้นะครับ แต่ตอนนี้เป็นแผนการยังไม่ได้ไปก็เลยแปลว่าจะนะครับ คุณจะไปไหน ก็ตอบว่า I am going to the sea ฉันก็จะนะครับ เพราะฉะนั้น am going to ก็ต้องแปลว่าจะ ฉันจะไปทะเลนะครับ What will you do? คุณจะทำอะไร หมายถึงว่าคุณไปทะเลเนี่ย คุณจะไปทำอะไร ความหมายคำว่าคุณจะทำอะไรในที่นี้นะครับนะ ไม่ได้หมายถึงว่าตกงานอยู่จะไปทำอะไรไม่ใช่นะครับ คือไปทะเลเนี่ยจะไปทำอะไรนะครับ What will you do มันเป็นการสนทนาที่ต่อเนื่องกันมานะครับ ก็เลยตอบว่า I will go fishing ฉันจะไปตกปลา ภาษาไทยนี่ยากนะครับนะตกปลาหรือตกเบ็ดนะครับนะภาษาไทย น่าจะถูกทั้งสองอย่างนะ ไปตกเบ็ดไปตกปลา I will play on the beach ฉันจะเล่น บนชายหาด ก็ไปเล่นที่ชายหาดก็แล้วกันนะครับนะเวลาแปลเป็นไทย ไม่ต้องไปแปลว่าฉันจะไปเล่นบนชายหาด ก็ไปเล่นที่ชายหาด on ในที่นี้เราแปลว่าที่ก็ได้นะครับนะไม่จำเป็นว่าต้องแปลว่าบนอย่างเดียวนะครับ เวลาแปลไปในสำนวนเป็นภาษาไทยนะลูกนะ I will play on the beach ฉันก็จะไปเล่นแถวแถวชายหาดนั่นแหละนะครับ โอเคไปต่อ complete นะครับแปลว่าทำให้สมบูรณ์ทำให้สำเร็จทำให้เรียบร้อยทำอะไรครับทำประโยคหลาย ๆ ประโยคเหล่านี้ให้เรียบร้อยทำอย่างไรครับ Write in your notebook ให้เขียนลงไปในสมุดของคุณ เพราะมันมีช่องว่างอยู่ นี่คือช่องว่างนะครับ จุดๆๆเนี่ยคุณครูพี่นันเลยเติมให้เลยนะครับ นะช่วยนักเรียนเลย โอเค Where are you going เมื่อกี้ที่คุณครูแปลมาให้ฟังนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ถือของไม่ได้กำลังเดินขนสัมภาระไปไหนนะครับ เป็นการคุยกันก็ให้แปลว่าจะ คุณจะไปที่ไหน เขาก็เลยต้องตอบว่า I am going to นะครับ ตรงนี้ให้เติมว่า I am going to แปลว่าฉันจะ ไปหัวหิน ก็ถามต่อว่า what will you do คุณจะทำอะไรในที่นี้ก็คือหมายถึงคุณไปที่นั่นเพื่อทำอะไร นะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับนะ ก็ตอบว่า I will นะครับต่อมาตรงนี้นะ ตรงนี้มันเล็กเกินไปไม่พอคุณครูเลยมาเขียนให้ตรงนี้ I will go to เดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่ I will go to the hill ตรงนี้เขาถามว่าไปเพื่อทำอะไร ไปเพื่อปีนเขา เพราะฉะนั้นโทษทีนะ คุณครูแก้ใหม่ แต่ว่า I will climbing นะ climbing นะครับนะ the hill ไม่ใช่ไป เพราะไปชายหาดนะครับ ไปชายหาดไปเพื่อทำอะไร เพื่อ climbing นะครับ โทษทีนะครับ I will นะครับ I will climbing the hill นะครับ แปลว่าฉันจะไปปีนเขาขอโทษอย่างแรงเลย คุณครูลืมนึกไปนะครับนะ เกือบผิดเลยไหมเนี่ย นึกทันพอดี ฉันจะไปปีนเขานะครับ ไม่ต้องบอกว่าไปเขาแล้วนะครับ ไปภูเขาแล้วนะครับ เพราะไปทะเล ที่ทะเลมันมีภูเขาอยู่ใกล้ๆนะครับ What will you do คุณจะไปทำอะไร I will climbing นะครับ ฉันจะไปปีนเขา climbing the hill นะครับ จะไปปีนเขา ส่วนฉันนั้นจะไป I will go surfing นะครับ ฉันจะไปหรือ go surfing หรือ play surfing ก็ได้นะครับนะ ฉันจะไป เล่น surfing หรือฉันจะ I will go ใช้ go นี่แหละนะ ไม่ต้อง play แล้วนะครับ เพราะว่ามีคำว่า surfing แล้ว I will go surfing จบเลยนะครับ ฉันจะไปเล่นกระดานโต้คลื่นนะครับ เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ 90 นะลูกนะ คุณครูก็ได้เตรียมเอกสารไว้เพียงแต่หน้า 90 นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับนะที่คุณครูทำคลิปถึง 20 คลิปนะครับ วันนั้นคุณครูทำทีเดียว 30 คลิปนะ หมายความว่าตกใจเลยนะครับ คนฟังงงเลยว่าคุณครูพี่นันทำออกมาเยอะเหลือเกิน เพราะรีบนะครับนะ ต้องการให้เสร็จทันตามความต้องการของลูกๆ เพราะช่วงนี้นักเรียนในช่วงโควิดนะครับ โรงเรียนยังไม่เปิดนะครับ ต้องการที่จะเร่งทำออกมาให้เป็นตัวช่วย ให้นักเรียนจะได้เข้ามาเรียนเพื่อเสริมนะครับนะ เน้นนะครับนะเพื่อเสริมกับวิชาที่คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนนะครับนะ ไปเรียนกับครูก่อนนะครับ เรียนออนไลน์กับครูก่อนนะครับ อย่าขาดนะครับนะ เหมือนกับลูกคนเมื่อกี้เนี่ยครับนะนพวรรณพ่วงมีชัยเนี่ยบอกว่าหนูไปเรียน ที่คุณครูลงก่อนอ๋อนี่ไปเรียนคลิปของครูอภินันท์ไม่เป็นไรนะครับ เพราะตอนนี้มันดึกแล้วนะครับ แต่ถ้าช่วงเช้าๆเนี่ยก็ต้องไปเรียนออนไลน์กับคุณครูที่โรงเรียนก่อนนะครับนะ ที่คุณครูสอนมาทางอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ แล้วคลิปครูอภินันท์เนี่ยมาเรียนเสริมเพิ่มเติมเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่มาเรียนแล้วเห็นว่าคุณครูอภินันท์สอนเข้าใจนะครับนะ ก็ช่วยบอกต่อนะลูกนะ บอกต่อเพื่อนๆในห้องเลย บอกว่ากดเข้าไปเลยนะครับใน Google Search นะครับว่า krunan Channel ครูคนนี้สอนวิชาภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ ก็ให้กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ โอเคนะครับ วันนี้ก็ดึกแล้วนะครับ 3 ทุ่ม 20 นาที คุณครูก็ขอจบการสตรีมสดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.